สวัสดีค่ะ เจ้าข้าวข้าวหอมนะคะจะมารีวิวเจลลี่ลูกตาลนมนะคะ
เว
มีน้ำส้ม มีชาม มีน้ำส้มขวดค่ะลองชิมกันเลยนะคะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะไหนเยลลี่ลูกตา ไหน โชว์สิ โอ้โหหยิบมองไม่เห็นเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เยลลี่ลูกตารสชาติมันเป็นยังไงคะเนี่ย
แบบเปรี้ยวมากเลยค่ะ
มันมันเปรี้ยวมากเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
นี่ค่ะทุกคน
น้องซื้อมาจากที่ไหนคะเอาขาลงสิคะให้เรียบร้อยหน่อยโอเค
โอเค
หุบขาหน่อยค่ะหุบขาหน่อย ไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะโอเคค่ะอ่ะเจลลี่ลูกตานี่รสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวค่ะทุกคน
ข้างในมันจะมีอะไรคะ
มีไส้ยืดยืด
มีไส้ยืดๆไหนเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แขกรับเชิญแต่เป็นเจ้าของช่องอีกคนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครเอ่ยพี่ต้นข้าวมาแล้วค่ะพี่ต้นข้าวมาแล้ว
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ นี่ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ โอเควันนี้เราจะมากินเยลลี่ลูกตาแบบไหนเอ่ย
แบบนี้
แบบว่าเป็นกินกับน้ำค่ะ
โอเคไหนลองดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงลองเทสกันดู
เอาสีอะไรคะพี่ข้าวเอาสีเขียว
อร่อย
อ่าพี่
ค่ะ
ข้าวสีแดง
ข้าวเอาสีเขียว โอเค
เดี๋ยวหยิบแก้วก่อนนะคะ
คนละแก้วนะคะ อ่า
เราก็ต้องทำการแกะเยลลี่ลูกตาใส่แก้วนะคะแกะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โอแกะได้ไหมคะข้าวหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้าวช่วยแกะโอ้ยซ้ำตก
เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็เอาเจลลี่ลูกตาใส่ไปในไหนเอ่ย
ใส่ไปในน้ำค่ะได้แล้วค่ะ
ให้พี่ข้าวช่วยไหมคะ
แกะให้หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะห้ามยุ่งกับของพี่นะคะ
ตุ้มว้าวไหนดูสิมันเป็นยังไง
เดี๋ยวแกะ
โอเค อู้ อือหือยังไม่ทันกินเลย อือหือเปรี้ยวรอเลยใช่ไหมคะ ไหนดูสิ
เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะลงไปแล้วสองแก้ว
ไหนโชว์สิคะ
อันนี้ของพี่ข้าวค่ะ
อ่าไหนของข้าวหอมอยู่ไหน
มันจะไม่เห็นตาเพราะว่ามันตกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาชิมกันเลย
อ่ะ ลองชิมค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
น้ำส้ม
อืม
เจิม
รสชาติเป็นไงคะ
ยังไม่ได้กินลูกตาเลยค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้กินใช่ไหมคะ อืม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก อ่าชนแก้วกันหน่อยค่ะ
เหมาะกับวันฮาโลวีนมากค่ะ
จง
ฮาโลวีนมากค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ไหนคะ โอเค
ชิมกันเลยนะคะ อุ้ยมันออกสีส้มๆหน่อยนึงนะคะ
อ๋อ ปุ๊บ
อืม
อืม
อืมดูให้ค่ะ
ข้างในเป็นไงคะ ไหนคะ
อืมเปรี้ยวมากค่ะ
แยมข้างในรสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว น้องข้าวหอมทำได้ไหมคะ
อืม
อ๋อ เทแล้วค่ะ
นี่
สองห้าค่ะ
หัวได้ไหม ไหน ข้าวหอม ของข้าวหอมสีอะไรคะ
สีม่วง
สีแดงต่างหากไหนกินลูกตาโชว์ โหดมาก เด็กกินลูกตา
นี่ค่ะหมดแล้ว
ของพี่ข้าวหมดแล้ว ข้าวหอมเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ โอ้โห เป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวมากค่ะ แต่อร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหมคะ
จะเป็นสีส้มนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตัวที่เป็นสีขาวๆนะคะ จะออกหวานๆแล้วก็ อร่อยค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าเปรี้ยว คือไส้มันนะคะ ไส้มันจะเปรี้ยวมาก
อ๋อ อื
ไส้น่า
ม
พี่อันมีคุณยายอยู่ข้างหลังไหมคะ
จะเป็นสตรอ
คุณยายอยู่ข้างหลังเหรอคะ คุณยายแอบดูน้องข้าวหอมใช่ไหมคะ โอ้
คือไส้มันน่าจะเป็นแบบ เอ่มคล้ายๆเลมอนผสมสตรอเบอรี่หรือมะนาวผสมสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันเปรี้ยวมาก
อันนี้เจลลี่ลูกตาซื้อได้จากที่ไหนคะ
ที่เซเว่นโอลิเว่นค่ะ
ที่เซเว่นแล้วก็ที่
อ๋อ
โลตัสแมคโครนะคะชั้นนำทั่วประเทศนะคะ
แมคโครมีเหรอคะลูก
เออน่าจะไม่มีค่ะคุณสุ
น่าจะเห็นในเซเว่นอย่างเดียวเนาะ
ใส่น้ำส้ม
เป็นบางเซเว่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะมา
อืม อันนี้คุณแม่สั่งมาให้จากใน
เซเว่น
อินเทอร์เน็ต
Shopee
ในอินเทอร์เน็ต
ค่อยค่อยๆปอปอปอ
ใส่อีกได้ไหมคะ
สั่งมาจากในเว็บนะคะ ในอ่าใน
ใส่กินอีกได้ไหมคะ
Shopee ค่ะ ได้ค่ะ นี
เดี๋ยวข่อ เดี๋ยวมันใส่แล้วมันล้นค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ
สีเหลือง
นี่เป็นสีแดงนะคะ
สีเขียว
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอันนี้สีแดงอยู่นะคะ
มีคนมาเดินตัดกล้องค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ นี่นะคะ อยากให้คุณพ่อชิมมากเลยค่ะ
ยุงกัดเนี่ยยุงกัดเนี่ยเต็มเลยยุงอ่ะ
โอเคหรือยังได้หรือยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แกะออกแล้วค่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปกินกันต่อ
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
อ่า
แกะมันลอย
ตุ้ม
ออกมาไม่ลอยค่ะ
มันก็ไม่ลอยค่ะ
มันเหมือนแค่สี
โอเค อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มเละแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะคะทุกคน บ๊ายบาย